วันนี้เราจะมาม่ารสมาล่าที่เจแปนนะคะ นิชชิน ดูน่ากินไหม
น่ากินมาก
วิเธอเป็นตะเผ็ดค่ะ จากที่เราแบบว่ากินมาม่าแบบจืดๆที่ญี่ปุ่นนะคะเราก็จะกินแบบว่าเผ็ดๆเราแบบว่าคิดถึงรสชาติเผ็ดๆที่เมืองไทยอะคิดถึงตำบักหุ่งคิดถึง
อืม
ผัดกะเพรานะคะ ก็เลยอันนี้ค่ะค่ะ ดีนะเขามีแบบว่า Chinese pepper เนี่ย
อืม
เธอดูเส้นมันเลิศอลังการมากเลยอ่ะ
ทำเส้นดีมาก
เออเส้นมันเลิศมากเลยลูก
ฉันได้ยำลายสอด้วยเลยอ่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะลูก
เวลี่ปังใช่ไหม
อร่อยไม่จกตาไม่จืดเลยอ่ะดูจากสีก็รู้ว่าเผ็ด
มากินส้มตำใช่ไหม
เอออร่อยอร่อย คนจีนก็มีพริกหม่าล่ากินเหมือนส้มตำบ้านเราใช่ไหม
ใช่
ไม่เผ็ดนะ
หมาล่าเขาจะไม่เผ็ดมากมันจะจะมันจะแบบแสบๆชาๆหน่อยนิดนึง
หรอ ทำไมบ้านเรามันไม่มีปลูกอ่ะทำไมเขาเพิ่งมีมา
ใช่นี้เป็นคนพากินไงหลวง
ว่า <laughs> เอออร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยลูกอ่ะ ถ้าดูสีสันมัน
อ่ะนางกินแบบแห้งนะทุกคน
เอออันนี้ใส่น้ำน้อยนะคะ มันก็เลยแบบว่าอันนี้หน่อยเขามีเนื้อให้ด้วยแต่ส่วนมากจะเป็นพริกมากกว่าแต่เข้มข้นมาก เข้มข้นมากเลย อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบสี่เยนประมาณ ประมาณห้าสิบบาท
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ประมาณหกห้าสิบห้าบาท
อืมได้อยู่อ่ะ
ประมาณห้าสิบห้าบาท นี่ถ้วยเล็กนะคะ
ถ้าเรากินเป็น ramen ที่ร้านก็พันพันหก
เออเป็นพันก็ประมาณพันขึ้นนะเก้าร้อยแปดร้อยพันเลยแต่นี่อร่อยอร่อยจริง อร่อยอ่ะไม่ได้รีวิวอ่ะอร่อยอร่อยจริงไม่รู้จะกินอะไรคือต้องกินอันนี้ถ้าคิดถึงประเทศไทยอ่ะ